เรามาต่อกันที่วิกฤตของภาคใต้ตอนนี้นะคะสำหรับภัยแล้งในภาคใต้ซึ่งส่งผลกระทบแล้วอย่างหนักในหลายจังหวัดค่ะ ที่จังหวัดสงขลาตอนนี้แล้งไปแล้วเจ็ดอำเภอได้ตั้งงบประมาณเพื่อช่วยเหลือแล้วนะคะจำนวนห้าสิบล้านบาทค่ะ สถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดสงขลาเริ่มน่าเป็นห่วงนะคะหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงมานานหลายเดือนหลายพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตรนะคะเช่นที่อำเภอสะเดาอำเภอหาดใหญ่อำเภอจะนะ หากเดือนมีนาคมนี้นะคะฝนยังไม่ตกลงมาภัยแล้งจะลุกลามในวงกว้างอย่างแน่นอนทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาเตรียมตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือแล้วค่ะในขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันออกจังหวัดสงขลานะคะรายงานสภาพอากาศในภาคใต้ฝั่งตะวันออกว่าร้อนและแห้งแล้งต่อเนื่องตลอดเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนพฤษภาคมกันเลยทีเดียวค่ะและยังไม่มีปัจจัยใดที่จะก่อให้เกิดฝนตกได้ในระยะนี้คาดว่าภัยแล้งจะรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดสตูลนะคะตอนนี้ชาวเกาะก็ได้รับผลกระทบแล้วเช่นกันค่ะชาวบ้านบนเกาะสาหร่ายกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนค่ะขาดน้ำจืดอบต.ตั้งงบ ห้าแสน ช่วยเหลือแล้วในเบื้องต้นนะคะชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนบนเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลเดือดร้อนหนักผลกระทบภัยแล้งนะคะทำให้สระน้ำประปาหมู่บ้านทั้งสี่สระซึ่งเป็นแหล่งทำน้ำจืดของชาวบ้านมีสภาพแห้งขอด เริ่มส่งกลิ่นเหม็นโคลนทำให้ชาวบ้านมีน้ำจืดไม่เพียงพอนะคะต้องส่งน้ำมาจากฝั่งแผ่นดินใหญ่ลงเกาะ ทางด้านนายกอบต.เกาะสาหร่ายเองนะคะก็ยอมรับว่าปัญหาภัยแล้งบนเกาะเป็นปัญหาที่ซ้ำซากแก้ปัญหาได้ไม่มากแต่ก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะทางอบต.มีการวางแผนจัดสรรงบประมาณ ห้าแสน บาทในการเยียวยาแก่ชาวบ้านที่รับผลกระทบภัยแล้งชาวบ้านได้บรรเทาปัญหาภัยแล้งไปแล้วนะคะ สำหรับเกาะสาหร่ายเป็นพื้นที่ห่างไกลจากฝั่ง สามสิบ กิโลเมตรค่ะซึ่งต้องนั่งเรือข้ามฟากโดยมีหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านต้องนั่งเรือไปหากันเป็นส่วนใหญ่หากนับประชากรที่อาศัยอยู่บนเกาะมีประชากรกว่า สี่พัน คนค่ะปริมาณในการใช้น้ำต่อวันบนเกาะตกวันละ หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรที่มีการอุปโภคบริโภคนะคะซึ่งก็ไม่แตกต่างกับพื้นที่บนเกาะลีเป๊ะนะคะเป็นเกาะท่องเที่ยวที่มีประชากรและนักท่องเที่ยวลงเกาะอย่างมากมายขณะนี้ก็เข้าสู่ภาวะภัยแล้งแล้วเช่นกันค่ะ สำหรับวิกฤตภัยแล้งนะคะนอกจากจะส่งผลให้ประชาชนหลายพื้นที่ต้องขาดแคลนน้ำดื่มน้ำบริโภคกันแล้วนะคะพื้นที่เกษตรก็ได้รับความเสียหายก็ยังส่งผลต่อธุรกิจสัมปทานรังนกอีแอ่นตามเกาะต่างๆนะคะของจังหวัดตรังอีกด้วย ซึ่งมีอยู่จำนวนทั้งหมด สิบห้า เกาะในพื้นที่ สาม อำเภอค่ะ คืออำเภอกันตัง อำเภอสิเกา และอำเภอปะเหลียนนะคะสำหรับที่เกาะเหลาเหลียง อำเภอปะเหลียน เบื้องต้นมีรังนกเสียหายแล้วร้อยละ สามสิบ ค่ะ ส่วนที่เหลือซึ่งเป็นรังนกที่เก็บได้ก็มีสภาพไม่สมบูรณ์ พร้อมยังเชื่อว่าสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้จะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จนส่งผลให้จำนวนรังนกที่จัดเก็บได้ในระยะที่สอง และระยะที่สาม คือช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนสิงหาคม น่าจะมีความเสียหายมากกว่ารอบแรกอย่างแน่นอนค่ะ ไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาของเทศบาลนครศรีธรรมราช ลดระดับลงอย่างน่าวิตกหลังฝนทิ้งช่วงเกือบสองเดือนแล้วนะคะ ซึ่งระดับน้ำในลำคลองท่าใหญ่ ตำบลท่าดี อำเภอลานสกา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการผลิตประปาของเทศบาลนครศรีธรรมราช มีต้นน้ำมาจากเทือกเขาหลวง กำลังลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ต้องทำผนังกั้นน้ำชั่วคราว เพื่อเปลี่ยนทิศทางน้ำให้ไหลเข้าสู่หอสูบน้ำมากขึ้น เพื่อสามารถสูบและส่งน้ำดิบเข้าระบบการผลิตที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ หลังจากพบว่าระดับน้ำของคลองท่าใหญ่กำลังลดระดับอย่างต่อเนื่อง หากยังไม่มีฝนตกแหล่งน้ำแห่งนี้ก็จะเข้าสู่วิกฤตในอีกสองสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ ในขณะที่หลายๆอาชีพต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งนะคะ แต่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ความแห้งแล้งกลับส่งผลให้มะนาวมีราคาแพงขึ้นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท สูงขึ้นถึง สาม เท่าตัวค่ะ และคาดว่าจะแพงขึ้นอีก ซึ่งจะส่งผลให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนตอนนี้ก็โอดครวญกันนะคะ โดยล่าสุดกิโลกรัมละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท จากเดิมที่เคยขายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ทั้งนี้เนื่องจากผลกระทบอากาศที่ร้อนจัดส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งทำให้สวนมะนาวที่เกษตรกรปลูกขาดแคลนน้ำดินแห้งนะคะ ส่งผลให้มะนาวในพื้นที่ลดลง จึงเป็นเหตุให้ราคามะนาวแพงขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากมะนาวในพื้นที่ลดลงมาก และไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในพื้นที่ และจะต้องสั่งมะนาวมาจากพื้นที่อื่นก็คาดว่าราคามะนาวอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกค่ะ ก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวประเด็นสำคัญนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ได้มีการจัดประชุมของกกต.ค่ะ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์การเลือกตั้งสสสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะคะ โดยนายสุประชัยสมเจริญประธานกกต.และนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ มาร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบสี่ จังหวัดกกต.ผอ.กกต.แต่ละจังหวัดและมีรวมทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงด้วยค่ะ ซึ่ง ในช่วงแรกของการประชุมนะคะก็ได้มีกลุ่มตัวแทนของกปปส ได้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะซึ่งก็ได้มีมวลชนจำนวนหนึ่งมารอผลการประชุมอยู่ด้านล่างนะคะซึ่งการประชุมนี้จัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาร่าหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะในช่วงแรกของการประชุมทางกกตเองก็เปิดโอกาสให้ตัวแทนกลุ่มกปปส ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นและสะท้อนปัญหาการจัดการการจัดการเลือกตั้งค่ะสสใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และได้ชี้แจงให้ในที่ประชุมทราบว่า กปปสยังคงยืนยันประกาศจุดยืนเดิมนะคะที่จะ ต้องการให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งค่ะและเชื่อว่าหากกกตยังคงเดินหน้าจัดการเลือกตั้งนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ปัญหาก็จะไม่จบนะคะเนื่องจากประชาชนยังคงที่จะ คัดค้านในทุกรูปแบบเพื่อไม่ให้มีการจัดการเลือกตั้งพร้อมกับได้ยื่นหนังสือแถลงการให้กับนายสุประชัยสมเจริญประธานกกตนะคะเพื่อให้มีการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งค่ะและยังบอกอีกว่าหากการประชุมของกกตในวันนี้ ห้ามไม่ให้กกตมีมติใดๆนะคะที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในการในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ เมื่อกลุ่มกปปสได้แสดงจุดยืนเสร็จแล้วมีการยื่นหนังสือเสร็จแล้วนะคะทางกกตก็ขอให้ทางกปปสได้ออกไปรอข้างนอกก่อนเพื่อที่จะมาหารือกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะซึ่งในช่วงแรกค่ะก็มีการ เสนอแนวคิดกันว่าจะให้มีการจัดตั้งจัดการเลือกตั้งสสกับสวในวันที่ สามสิบ มีนาคมหรือไม่นะคะซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะหลังจากนั้นท่านผู้ว่าชุมพรก็ได้เริ่มพูดเป็นคนแรกนะคะซึ่งพูดถึงปัญหาการเลือกตั้งว่ามีการถูกขัดขวางจากกลุ่มกปปสค่ะจนไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้นะคะโดยค่อนข้างจะใช้ อารมณ์ในการพูดนิดนึงนะคะระหว่างนั้นก็ได้มีการทักท้วงจากประธานในที่ประชุมนะคะทำให้ผู้ว่าชุมพรไม่พอใจ แล้วก็ได้เดินออกจากห้องประชุมไปเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะการประชุมก็ได้ดำเนินการไปจนเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปมาห้าข้อแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมติใดๆนะคะซึ่งผลการปรึกษาความเห็นในที่ประชุมกันในวันนี้ก็จะนำเสนอในที่ประชุมกกตในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้ายข่าวประจำสัปดาห์นี้กันด้วยสีสันที่จังหวัดสงขลานะคะเหมือนกับว่าจังหวัดสงขลาเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ค่ะมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเดิมแต่มีสิ่งที่ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันนะคะซึ่งแห่มาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะกับเรืออรพินสี่นะคะซึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ซึ่งได้มาเกยตื้นที่แหลมสนอ่อนหาดสมิลาจังหวัดสงขลาร่วมสองเดือนแล้วค่ะ นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่ประชาชนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ เรามาดูประวัติของเรืออรพินกันนิดนึงนะคะ ซึ่งเรืออรพินเป็นเรือขนาด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตันกรอสค่ะ ได้ถูกคลื่นซัดเกยตื้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ขณะเดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์เพื่อเตรียมรับก๊าซธรรมชาตินะคะ ที่ท่าเรือของบริษัทอากีแบมออยล์จำกัด ที่ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองสงขลา พร้อมลูกเรือ สิบสาม คน แต่เป็นเรือเปล่านะคะ แล้วก็ลูกเรือ สิบสาม คนก็ปลอดภัยค่ะ ซึ่งเมื่อประชาชนทราบข่าวนะคะ ทั้งนักท่องเที่ยวและ ประชาชนในหลายจังหวัดใกล้เคียงได้พาครอบครัวมาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกค่ะ ส่งผลให้บริเวณชายหาดสมิลาบริเวณแหลมสนอ่อน กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ โดยเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวและผู้คนพาครอบครัวมาชมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้ค่ะทางเทศบาลนครสงขลาได้ทำการพัฒนาทำความสะอาดบริเวณชายหาดและปรับสภาพถนนให้เข้าชมเรือกันได้อย่างสะดวกขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะทางด้านพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นำอาหารเครื่องดื่มมาจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวสร้างรายได้อย่างงามให้กับพ่อค้าแม่ค้าเลยค่ะ ส่วนความคืบหน้านะคะก็ได้มีกำหนดการที่จะกู้เรือ ซึ่งพยายามกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าต้องมาประสบกับ คลื่นลมแรงไม่สามารถกู้ได้นะคะ ล่าสุดนะคะ นาวาโทสาธิตชินวรผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสงขลาก็บอกว่ากำลังจะเริ่มดำเนินการแล้วค่ะ และคาดว่าใช้เวลากู้เรือประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน โดยจะทำการขุดลอกร่องน้ำกลางทะเลนะคะ มาจนถึงตัวเรือระยะทาง ห้าร้อย เมตร หลังจากนั้นก็จะขุดร่องน้ำในรอบตัวเรือเพื่อให้เรือลอยขึ้นได้นะคะ และใช้เรือชักลากออกทางร่องน้ำที่ขุดไว้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการกู้เรือกันอยู่สำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวสนใจที่อยากจะมาถ่ายรูปคู่กับเรืออรพินก็ยังสามารถมากันได้ในช่วงนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวเด่นข่าวร้อนประจำสัปดาห์นี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะนำข่าวอะไรมาประมวลให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมกันอีกนั้น ติดตามได้ในข่าวยำปักษ์ใต้ คลิกเข้ามาชมได้ที่หน้าเว็บไซต์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการสำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ